ครับผมว่าเรามาเจอกับใคร อุ้ยได้เล่นเป็นคนแรกด้วยทะลุเต่าเลย ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะ เพราะว่าลุงเล่นด่านนี้ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะครับผม เรามาเริ่มกันที่วางน้องหมีไว้ตรงนี้ แล้วลุงก็จะทอยสิบสองนะครับผม ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ รึบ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 มาตรงนี้นะครับ แต่ลุงกลัวว่าเขาจะมีเมืองผุดอ่ะ เขาจะมีเมืองผุดไหมอืมเขา no have เหรอ no have เมืองผุดเหรอ เฮ้ย ถ้าไม่มีเมืองผุดนี่หวานหมูเลยนะครับ หวานเจี๊ยบ เอาตรงนี้ เอ่อสไลด์ซากูมาตรงนี้ แล้วก็ เอ่อ เมืองผุดไม่มีเหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ลุงใช้จำนวนการวับเยอะเกินไปนะครับผม เศร้ามาก แล้วเดี๋ยว อุ๊ย ผมขังแล้วว่า แต่เสียใจด้วยนะครับผม ที่เราจบเทิร์นพอดี แต่ถ้าเกิดว่าเขาทอยมาในระยะตรงเนี้ย ตรงนี้จะเป็นเมืองของเราเลย นี่ไง ชนะแล้ว เห็นไหม ง่ายไหม ง่ายมาก เฮ้ย ปกติเล่นเป็นคนที่สองมันต้องโหดไม่ใช่ แปลก แปลก